สวัสดีค่ะพี่น้องช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ค่ะ วันนี้ไปตลาดมาจ้ะพี่น้องไปซื้อของใช้ ซื้อของใช้แล้วเลยออกมานาจ้ะพี่น้อง เลยออกมานามาสูบน้ำใส่เข่าให้แล้วจ้ะ มาดูจ้ะพี่น้องว่าได้อะไรมาบ้าง ที่นี่เป็นนั่นได้ปะ
ไปต่างหากล้องเนาะ
สิ่งที่ขาดไม่ได้จ้ะพี่น้องคือนี่ เอาน้ำเอานั่นมากินโซดานะจ๊ะล้างท้อง น้ำตาล กินน้ำตาลแดงจ้ะพี่น้อง ไปใส่กับข้าว ยาสีฟันหมอจุฬา ปลากระป๋องจ้ะพี่น้อง
เออยังตามกล้องกัน
เอามาแกงใส่ สายบัวมื้อแลงจ้ะพี่น้อง ปลากระป๋องแป้ง แป้งไว้ทาแก้ร้อน ใส่แป้งเด็กจ้ะพี่น้อง ใช้แป้งผู้ใหญ่ไม่ได้ ก็ได้ของกินเล่นเลยจ้ะพ่อบ้านได้ไก่ย่างมาจ้ะพี่น้อง ปิ้งเครื่องในกับส้มตำ เพื่อนท่านผู้ชมกินข้าวหน่อยช่างใหญ่ ไก่กับกวนกวน แป้งเด็กแล้วก็นี่จ้ะพี่น้อง ดีน่างาดำไปกินแก้เมื่อยจ้ะพี่น้อง ซื้อมาฝากผู้เฒ่าเพิ่นดอกจ้ะ อันนี้นมช่างใหญ่ กินเวลาเมื่อย เวลาเหตุงานเมื่อยได้กิน บำรุงกำลังจ้ะพี่น้อง อันนี้น้ำมันจ้ะพี่น้อง น้ำมันเอามาเติมเอาไหมตอนนี้ เอามาเติมเอา เติมใส่ขวดเอา น้ำตาลน้ำ ชูรส เพราะบ้านเราจะไปสูบน้ำอีกจ้ะ เพื่อได้ปลาจะได้มาทำ ปลาแดดเดียวไปกินอีก
เดี๋ยว มา
โซดาเอามาล้าง ท้องจ้ะพี่น้อง กินเปล่าๆ อันนี้เป็นน้ำปลา น้ำปลา นี่น้ำปลาร้าจ้ะพี่น้อง ขวดละ 25ใส่แกงแซ่บจ้ะ น้ำส้มสายชูเอามาล้างปลาจ้ะพี่น้อง เอามาล้างปลา อันนี้เป็นแฟบ 115 บาท 115 บาท มีแต่แนวได้ใส่ใจจ้ะพี่น้อง มีแต่ เอาเจ้าได้อันน้ำกรดอยู่เตี๋ยซื้อร้านใด
ร้านเจ๊ก่อน
ก็ว่าไปได้สิ
ซื้อร้านเจ๊ก่อนเนี่ย
เดี๋ยวอันนี้พริกแห้งจ้ะพี่น้อง เอามาตำ เอามาคั่วตำ ตำเป็นพริกป่น ถุงละ50 บาทได้หลายอยู่เลยจ้ะพี่น้อง 50 บาท บ่ได้เข้าตลาดสดเลยจ้ะ เข้าไปแล้วหมดเยอะ อันนี้เป็นสบู่ สบู่ถูตัว โพเทค อันนี้สบู่ล้างหน้าจ้ะพี่น้อง เจ๊เดือนใส่แต่อันนี้ อิงออนสูตรผสมน้ำผึ้ง ใช้แต่ตัวนี้ใส่อันอื่นล้างหน้าบ่ได้ไหมจ๊ะ ไม่ได้ใช้โฟม ใช้สบู่ ใช้สบู่อิงออนสูตรผสมน้ำผึ้งล้างหน้า อันนี้ครีมกันแดดซองละ20 บาทจ้ะพี่น้อง กันแดด เซรั่ม SPF 30 อันนี้เป็นครีมกลางคืนจ้ะ ครีมกลางคืน หาซื้อยากๆเลยจ้ะพี่น้องสบู่เนี่ย หาซื้อยากไปทำงานที่อื่นหาซื้อไม่ได้เลย ต้องมาซื้อเขตบ้านเจ้าของ โพเทคดับกลิ่นกาย คันจะเวลาถืกปุ่นถืกไอ ช่างใหญ่เปิดอันนี้ให้นะ เปิดโซดาให้นะ ล้างท้อง เวลาไอ้ฝุ่นอิดหมอนเบาอะแม่จ้ะ มันคันจ้ะพี่น้อง แก้วเลย
ห่วย โอ้โหเด้อ
เดี๋ยวเธอกินไหมล่ะ
อืม
พอกินเด้อบ่ล้างท้องเด้อ
บ่
เป็นยัง
ต้องไปมันโตโต
โอ้ ว่าสิซื้อผ้าปิด หมวกปิด หาบ่มีเลย กินโซดาล้างลำไส้ ช่วงนี้บักนาวถูกจ้ะพี่น้อง ซื้อ 10 บาทได้เป็นกิโล เวลาไม่มีก็ลูกละ 5 บาท คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะพี่น้อง ฝากช่องเจ๊เดือน แยกข้าวหลาม Official ด้วยค่ะ พาไปตลาดมา ก็เลยเอาของใช้มาให้ชมว่ามีอะไรบ้าง อันนี้สิขั่วพริก สิขั่วพริกป่นจ้ะพี่น้อง ตอนนี้อยู่นาเด้อจ้ะ พ่อบ้านเราจะไปสูบน้ำใส่นาข้าวอยู่
แล้วนาแล้วหลัง
มื้ออื่นก็สิฉีดยาเข้าจ้ะพี่น้อง ก็จะกลับไปทำงานแล้ว อยู่นานไม่ได้ กลับบ้านมาทีก็ใช้ไปเยอะเลย หาไม่ทันเลย ผลิตไม่ทันเลย ผลิตมันนี่ไม่ทันเลย มันนี่ บันนี่ สวัสดีค่ะ ส่ำนี้ละจ้ะ บ๊ายบายค่ะ